ตรงนู้นฟงจ่า国际观光夜市
哪里？
อันนี้คือวาซาบินะฮะ
这么多啊！
要看到人了，等下
对啊，章鱼肉，
章鱼肉，โอ้โหสุดยอดอร่อยมาก ขอบคุณเรื่องอ่ะ
你说什么？
猪肉，
章鱼，
章鱼啊，
章鱼，这海鲜章鱼。
อืม อาหารทะเลครับ ถนนนี้เขาเรียกว่าถนนแห่งสายกิน นี่นะครับเป็นจุดศูนย์กลาง เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอืม จุดที่ผู้คนพลุกพล่านมากที่สุดหรือว่าใจกลางเมืองไทจงนะฮะ นี่นะครับของกินเพียบ ดูนะฮะร้านนี้ ตอนนี้คืออยู่ตรงหัวมุมเลยนะครับนี่นะฮะ เห็นไหมครับ คนเยอะมากอ่ะ ผมอยู่ตรงสี่แยก สี่แยกอะไรเอ่ยเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะ นี่นะครับร้านนี้โอ้โหเห็นไหมฮะต่อแถวกัน ต้องต่อคิวเลยนะฮะ ร้านนู้นอีกครับเห็นไหม นี่นะฮะ คนเยอะมาก ตอนนี้เรากำลังให้เพื่อนไปต่อแถวนะครับสั่งอาหารนะฮะ เออ นี่นะครับ บรรยากาศตรงนี้ตรงสี่แยกนี้นะฮะ คนเยอะมาก นี่ นี่คือสวรรค์ของนักกินฮะ นี่ เส้นนี้นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปตรงนี้นะฮะ 哇，这里夜市是开到几点啊？
呃，晚晚上十一十一二点都还有。
是晚上吗？这个地方这个地区叫什么名字啊？
逢甲逢甲夜市，
逢甲
啊，逢甲夜市，逢甲观光夜市，国际观光夜市。
哦，นั่นนะครับ ตรงนู้นฟงจ่า国际观光夜市在哪里？哦，这里是在台中的最热闹的一个地方嘛，对不对？
对，是西屯西屯区这边，
哦，
这边地价很贵啊，
对呀、啊，跟
这一个这一一坪十几万，一个月十几万，厉害的。
นี่นะครับ คนเยอะมากเดี๋ยวพาดูตรงนู้นนะ นี่ครับ ร้านนี้ก็เหมือนกันนะฮะนี่ฮะคนต่อคิวเยอะมาก นี่ นู่นครับ มีแต่ของกินฮะถนนเส้นนี้ครับ เสื้อผงเสื้อผ้าไม่ค่อยมีนะฮะ อุ้ยคนเยอะมาก อ่ะครับ 好吧，王先，好吧，王先，啊好好好，王先。呵呵，เดี๋ยวดู memory กระเป๋าวะ นี่นะครับถนนแห่งสายกินครับ เยอะมาก โอเคมาโซนนี้ก็คือมีเสื้อผงเสื้อผ้าบ้างแล้วแหละ แต่ส่วนใหญ่นะฮะก็ยังเป็นของกินอยู่นะฮะ
在后面拍照。
来，我在后面没关系。
我今天要讲一下。
啊哈哈。นี่นะครับ ตรงนี้เป็นถนนคนเดินไปละ ก็อย่าพลาดนะครับ ถ้าเกิดใครมาไถจงนี่คือต้องมานะฮะตรงนี้ ของกินเยอะมาก这里是最热闹的一个在在台中的啊！如果来了台湾的时候呢，来台中一定要来这条路。
啊，鱼丸汤哦，
来我吗？กินได้เหรอ
鱼丸汤，
เล็กกินได้เหรอ
这边有一个甜不辣，
ไหนอ๋อ
甜不辣，
嗯，我家电视不是有一家关东，
传统土豆，
就是那个甜不辣。
前面前面有一间很有名。
要黄金左右腿吗？
要走这边吗？黄金左腿右腿。
看看吗？
ว้าว ว้าวพระเจ้า นี่นะครับคนเยอะมาก
给他们，因为他们没有吃过。他帮你买。
ไป臭豆腐吗？ใส่ก็ได้ใส่ก็ได้
大哥在前面。
นี่นะครับคนเยอะมากฮะตรงนี้เส้นนี้
他们他们可以去吃那个，先去给他们黄金火腿。
前面啊，我在那边呢。这卖什么啊？
臭豆腐。
臭豆腐啊，哦。
Stinky tofu。
นี่คือเต้าหู้ยี้ครับ
这边吃。
ว้าว นี่คือสวรรค์ของนักชิมจริงๆเลยนะฮะสุดยอดเลยฮะ
没有啊，我没有电动啊。我每次去那我都骑电动的。
他们骑捷安特，
这么棒，
好棒！
后悔了。对啊，后悔了。骑到一半后悔了。这是什么？章鱼脚丸。
来，
好了吧？
烫吗？烫吗？
非常烫，
还好，
还好，里面应该还好。
啊！哎呀，有口水吗？
没有。
啊，
他含过了。
慢慢有，里面会烫吗？还好还好。
瓦萨比呢？
哎，瓦萨比。
哦，嗯，อืม
认认识吗？
อืม
啊，我在泰国看过。
อืม โอ้
还有吗？还有吗？
เออ
这个好吃，这个好吃。
อันนี้คือวาซาบินะฮะ
这么多，对啊，
อืม
这么多，干秘密。你不要哭，你不要哭，你不要流泪。还有吗？哦。
丽都在哪？你去丽都收什么钱？你说金丽都哦，在金丽都哦。
哇，
怎样？有辣吗？
好吃。
这个这个给你，这个没有辣的，有没有？
啊，เดี๋ยวมีอีกลูกหนึ่งนะครับตรงนี้ไอ้ยา
这个就原味的，没有辣。
好，好，什么什么肉啊？什么肉啊？
你说什么？
猪肉，
章鱼，
章鱼啊。
章鱼，这海鲜章鱼。
嗯哼，อาหารทะเลครับ
不要，丽都太远。如果是你家附近那个丽都太远。
อืมอร่อยมาก
一样，一样看到人了，等下。对啊，章鱼肉，
章鱼肉，โอ้โหสุดยอดอร่อยมาก
那你有帮我买沙龙回来吗？你有帮我买？
没有了，吃完了。
外外放遇到
应该也是你带过的客人。
对啊。
哦，臭豆腐，你可不可以买臭豆腐的？嗯。คนเยอะมาก คนเยอะมากครับเนี่ยฮะต่อเนื่องนะฮะ ถนน โอ้เหนื่อย ถนนแห่งสายกินครับ นี่ครับศูนย์อาหาร ฟู้ดสตรีทฮะ อุ้ย เราต้องเดินฝ่าฝูงชนไปนะฮะเห็นไหมครับ